สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามบ่ายของวันที่24ครับวันนี้ขออนุญาตพาพี่น้องบ้านเฮามาผสมเหยื่อตกปลารวมนะครับ วันนี้ เราจะผสมเหยื่อไว้พรุ่งนี้เราจะไปออกหมายนะครับ สิ่งแรกที่เราจะ เตรียมมาก็คือนะครับ เหยื่อตกปลานะครับไผ่เขียวนะมะพร้าวนะครับ ลำสดนะครับ1ถุงนะครับ แยมโรนะครับ1ถุงนะครับเมื่อเราได้แล้วเราก็ จะทำการเอามาเทใส่ นะครับถังที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาเทใส่ถังผมไม่ให้เห็นนะครับ นี่ครับ เราก็มาผสมกันนะครับ ผสมกันแล้วนะครับ ครับ3อย่างแล้วนะครับที่เราผสมเข้าไปนะครับ ต่อไปก็เป็น ครับ นี่ครับ มักฟิดนะครับมักฟิด นะครับมักฟิดนะครับ1ถุงนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ มักฟิด1ถุงก็ประมาณสัก 20-30 บาทนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะผสม พรุ่งนี้เราจะออกไม้กันนะครับพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนนะครับแต่ว่าผสมไว้ก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะไปบ่อจ่าแจ็คนะครับ ถ้าไม่จ่าแจ็คก็บ่อธรรมชาตินะครับ บ่อจ่าแจ็คสระบุรีนี่ มีหลายปลาอยู่นะครับ ครับผสมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็น นะครับ นี่ครับให้เกล็ดนะครับให้เกล็ดปลาเกล็ดนะครับ เอาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้มันหอมอยู่แล้วนะครับ ครับ เราผสมพร้อมกันแล้วนะครับ ผสมเสร็จนะครับตีเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับตอนนี้ ตีเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ เราจะผสมมันๆนะครับ ตีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอา <coughs> น้ำมาพรมนิดนึงนะครับ เราจะเอาน้ำพรมนิดนึงนะครับพี่น้อง ครับเอาน้ำพรมนิดนึงน้ำพรมนะครับ โอ้พรมหรือเทนอน น้ำพรมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กำปล่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับพอเรา นะครับกำปล่อย โดนน้ำปุ๊บสักพักมันก็จะละลายแตกนะครับ ปลาก็จะมาดูดกินนะครับ พอไปถึงหน้าบ่อแล้วก็ทำการ ผสมน้ำตีได้เลยนะครับ ก็เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ พอแล้วนะครับน้ำ สูตรนี้ไม่การันตีนะครับว่าจะได้ปลาแต่ที่แน่ๆคือปลากินนะครับ ถ้ามีตัว ยี่สกนวลจันทร์นะครับ รวมถึง ปลาจีนด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้ใส่นมเปรี้ยว กับ นะครับ น้ำกะทินะครับ เพราะเราไม่ได้ตกปลาจีนเราตกปลารวมนะครับแต่ก็ยังกินอยู่นะครับ ครับ ก็จะหอมๆหน่อยนะครับ หอมนะครับ สุดท้ายเลยครับ ไฮไลท์ ไฮไลท์เลยนะครับ กลิ่นใบเตยนะครับ ใบเตยครีมนะครับ ใบเตยสำเร็จนะครับ มื่นแต่นอบัดนี้ เราก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็เติมล้าง เอาน้ำล้างนิดนึงนะครับ หมดแล้วครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเหยื่อดีก็มีชัยนะครับ มีชัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเหยื่อดี ทีนี้พรุ่งนี้ผมจะขุดไส้เดือนไปด้วยนะครับ เผื่อไม่กินเราจะได้เปลี่ยนแผนถูกนะครับ เอาครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สูตรผสมเหยื่อสูตรตกปลารวมนะครับ ของอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับ สาธิตและวิธีการแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม